สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 รุกการรับข้อมูลการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของโรงเรียนด้วยเทคโนโลยีสมาร์ทโฟน ที่โรงแรมไพลินอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายแดงวรศักดิ์วุฒิพงศ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 39 เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เครือข่ายประชาสัมพันธ์ แก่ข้าราชการครูและบุคลากรที่ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 จำนวน 57 โรงเรียน ในเรื่องการเขียนข่าว การถ่ายภาพด้วยกล้องภาพวิดีโอ กล้องจากสมาร์ทโฟน และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook และ LINE สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 มีโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาในเขตความรับผิดชอบจังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน 57 โรงเรียน และการมีพื้นที่โรงเรียนที่อยู่ห่างไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ทำให้การติดต่อสื่อสารอาจมีความไม่คล่องตัว การใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการสื่อสารจึงมีความจำเป็น โดยเฉพาะการสื่อสารด้วยโซเชียลมีเดีย การใช้สมาร์ทโฟน รับข้อมูลข่าวสาร รายงานข่าวสารของโรงเรียนให้กับเขตพื้นที่การศึกษา จะสามารถติดต่อสื่อสารและดำเนินการประชาสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ